แล้วนะครับ เป็นต้นกล้าแล้วนะครับ ลองมาดู ว่าอีกกี่วันนะครับ ต้นสลัดอันนี้จะโตเต็มที่นะครับ พยายามรดน้ำอยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่า สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพลภูกามยาวอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ พาทุกท่านนะครับ มาดูต้นไม้พืชผักสวนครัวที่ผมปลูกไว้นะครับกำลังจะผลิใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นต้นอะไรไปติดตามรับชมกันเลยครับ ลมแรงมากนะครับ ก็วันหยุดนะครับ มาดูต้นไม้ที่ผม ประดับไว้หน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นไม้ประดับนะครับ ซื้อมา 2-3 ต้นนะครับ อันนี้ก็ต้นเล็กๆนะครับ เป็นคล้ายๆบอนไซนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอมันโตกัน แต่เขาบอกว่ามันน่าจะโตช้าหน่อยนะครับ อันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ซื้อมาแบบนี้เลย 2-3 ต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นี่ อันนี้ผมปลูกไว้ อันนี้เป็นต้นสลัดนะครับ สลัดคลอสนะครับ ซึ่งผมได้ หว่านเมล็ดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 3 วันที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เริ่มผลิใบออกมาแล้วนะครับ เป็นต้นกล้าแล้วนะครับ ลองมาดู ว่าอีกกี่วันนะครับ ต้นสลัดอันนี้จะโตเต็มที่นะครับ พยายามรดน้ำอยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่า สามารถปลูกในร่มได้นะครับ ก็เลยลองซื้อมาปลูกดู ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้ว ซื้อต้นพริกกับต้นมะเขือมา แต่ว่าเชื้อรากินหมดนะครับ ก็ลองซื้อผักสลัดคลอสมา ปลูกดูนะครับ ท่านใดมีความรู้ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ หันมาปลูกผักรักสุขภาพนะครับ กำลังขึ้นเลย อันนี้ก็ให้น้ำเช้าเย็นนะครับ พยายามให้น้ำเช้าเย็น นี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าโตเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมอีกทีนะครับ วันนี้ขอตัวลานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ